ครับสวัสดียามค่ำนะครับ คนอีสานแต่งเพลง 124mym วันนี้จะนำเสนอเพลงว่าดินนะครับ ชื่อเพลงสั้นๆ พยางค์เดียว ชื่อเพลงว่าดิน ลองมาฟังเนื้อหากันเลยนะครับ ว่าจะยังไง เริ่มกันเลยนะครับ ดินดีก็ต้องพึ่งน้ำ แต่น้องคนงามไม่ต้องการดิน ดินดีก็ต้องพึ่งน้ำ แต่คนงามไม่ต้องการดิน ก็รู้ดีว่าชาตินี้คงไม่มีปัญญา ที่จะโน้มดอกฟ้าให้ล่วงลงมาเคียงคู่ดิน ใจนั้นสุดทวิน เมื่อได้ยินเสียงของหัวใจ มันรำร้อง ว่าชอบเธอ ว่ารักเธอ เออเออ โอ้ดินเอ๋ย ตัวเจ้าคงไม่เคยมองฟ้า ต้องเจียมตัวเจียมตา ต่างราคา ต่างฝัน มีหัวใจเหมือนกัน เลิกฝันเหล่านั้นเพียงดิน มีหัวใจเหมือนกัน เลิกคิดเลิกฝันเหล่านั้นเพียงดิน ดินดีก็ต้องพึ่งน้ำ แต่น้องคนงามไม่ต้องการดิน ก็รู้ดีว่าชาตินี้คงไม่มีปัญญา ที่จะโน้มดอกฟ้าให้ล่วงลงมาเคียงคู่ดิน ใจนั้นสุดทวิน เมื่อได้ยินเสียงของหัวใจ มันรำร้อง ว่าชอบเธอ ว่ารักเธอ เออเอยโอ้ดินเอ๋ย ตัวเจ้าคงไม่เคยมองฟ้า ต้องเจียมตัวเจียมตา ต่างราคาต่างฝัน มีหัวใจเหมือนกัน เลิกฝันเหล่านั้นเพียงดิน มีหัวใจเหมือนกัน เลิกคิดเลิกฝันเหล่านั้นเพียงดิน คนอีสานแต่งเพลง 124 mym ฝากติดตามรับฟังเนื้อหาเพลงด้วยนะครับ ชื่อเพลงสั้นๆพยางค์เดียวว่าดิน ดินดีก็ต้องพึ่งน้ำ แต่น้องคนงามไม่ต้องการดิน ฝากติดตามรับฟังเนื้อหาเพลงด้วยนะครับ ดิน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ